คิดแล้วทำอำพร ยูทูบ อำพร ยูทูบ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอำพร ยูทูบ คลิปนี้มารีวิวขายรถ อีซูซุ 4 ล้อเครื่อง 88 แรงครับ เป็นรถ พร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนครับ ราคาเปิดไว้อยู่ 150,000 บาทครับ พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ 083 372 4737 ครับ ครับพี่น้องครับก่อนสิไปเบิงรายละเอียดของรถ ผมพาพี่น้องมาเบิงรายละเอียดของเหลี่ยมกันก่อนครับผมนี่ เป็นรถจดทะเบียนปีพ.ศ. 2537 ครับ นี่ครับก็ให้พี่น้องเบิงตามเอกสารเลยครับ ครับพี่น้องครับก็มาเข้าสู่รายละเอียดของรถกันเลยครับผม สิพาพี่น้องเข้ามาเบิง ภายในหัวเก๋งทางด้านซ้ายมือครับ เป็นรถพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนด้วยครับเด้อ นี่ครับสภาพภายในหัวเก๋ง เป็นรถเดิมๆครับผมห่างแท้ พิกัดรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับ สภาพดีคัดซี่สวยครับ พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับผม 0833724737 ครับ ครับพี่น้องครับ ผมกสิพาพี่น้อง มายกหัว นะครับ ยกหัว เบิ่งเครื่องก่อนครับ รถเดิมๆห่างแท้ได้พี่น้องเด้อสภาพเดิมอีหลีครับ ครับพี่น้องก็ได้ เบิ่งเครื่องนะครับได้ฟังเสียงเครื่องสตาร์ทให้ฟังนะพี่น้อง ก็สภาพดีครับผมพร้อมใช้งาน สภาพยางก็ยังดีๆเลยครับสภาพยางดีครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ